วัดนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ โอ้มีรถเข้ามาด้วยนะต้องหลบให้นะครับ วัดอันนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับในการเข้านะครับ เข้ามาเขาเรียกว่าวัดมังกรนะครับ เข้ามา บริเวณวัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านมีที่นั่งพักผ่อนด้านซ้าย และที่พักผ่อนด้านขวาตรงกลางมีเทพเจ้ามังกรอยู่เด่นเป็นสง่านะครับ เทพเจ้ามังกรอยู่เด่นเป็นสง่าเด่นเป็นสง่านะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ธูปนะครับ มีตัวอักษรจีน มีฝรั่งมาท่องเที่ยวนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับมีรูปของ เทพเจ้า น่าจะเป็นคนมาไหว้ศาลเจ้านะครับ และที่สำคัญก็จะมีธูป มีธูปเป็นรูปวงกลมนะครับ ยาวมากธูปนี้จุดอยู่หลายวันนะครับ เป็นวันนะครับทั้งหมด สันนิษฐานว่าป้ายชื่อนะครับเป็นป้ายชื่อของวงศ์ตระกูลนะครับบรรพบุรุษน่าจะเอามาไว้อยู่กับเทพเจ้านะครับตามความเชื่อ ของคนโบราณ มีรูปภาพ น่าจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับ เทพเจ้าของจีนนะครับ อยู่ด้วยครับทางด้านขวานะครับก็มี รูปน่าจะเป็นนกกระยางครับแล้วก็มี รูป เทพเจ้าเช่นเดียวกันนะครับอยู่ ครับสำหรับข้างบนนะครับเป็นรูป โอ้ห้ามถ่ายรูปด้วยนะครับต้องขออภัยนะถ่ายไปแล้ว มาบริเวณทางขวานะครับก็จะมี เรื่องราวนะครับ การไหว้เทพเจ้าของจีน และมีตัวอักษรจีน แล้วก็มีรูป เกี่ยวกับเรื่องนกกระยางนะครับเนี่ยเราดูไม่ออกนะครับ มีที่ท่องที่นั่งนะครับพักผ่อนสำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ครับนี่ก็เป็นหยกนะครับอยู่ในอาคาร หลังจากเราเข้าประตูมานะครับ มีผลงานหยกที่ รอจำหน่ายเป็นจำนวนมาก ครับอันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมสีชมพูนะครับสวยงามมาก มีทั้งเจ้าแม่กวนอิมสีขาว นะครับนี่เป็นหยกของเวียดนามนะครับ โอ้ผลงานอย่างอลังการงานสร้าง เก็บในอาคารนะครับ แจกันยักษ์นะครับ มีเยอะนะครับ ครับมีเสียงครับมีแจกันมีปลา เรียกปลามังกรนะครับ ราคาตัวจัมโบ้นะครับ เป็นรูปแกะสลักนะครับ น่าจะเป็นหยกนะครับมีปลา ชอบตัวไหนนะครับราคา คงจะตามขนาดเนื้อหยกนะครับ อันนี้ ผมเข้าใจว่าน่าเป็นหยกครับเป็นหยกเวียดนามครับเป็นการแกะสลัก นะครับ อันนี้เป็นหยกเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นหยก อาจจะเป็นหยกเขียวเข้ม เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆนะครับ มีวงกลมนะครับ โอ้โหนี่ชิ้นใหญ่มากครับ เป็นหยกรูปปลามังกรนะครับ สีหยกสวยงามจริงนะครับ อันนี้เป็นดอกมันจะเป็นดอกไม้นะครับ อลังการมีทั้งส้มมีทั้งดอกไม้ มีทั้ง หยกสีต่างๆให้เราได้ดูนะ ทางร้านทำได้สวยงามก็มีวางจำหน่ายนะครับมีรูปม้ามีรูปปลา นะครับ มีการให้ดูแร่หยกนะครับ เป็นสินแร่ต่างๆนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับเราก็จะ เดินเร็วนิดนึงนะครับ มีสินค้าจำหน่ายเยอะแยะเลยครับ อันนี้เป็นร้านหยกในประเทศเวียดนาม เราจะพามาดูที่สำคัญสำคัญนะครับ ใหญ่ๆจำหน่ายพร้อมนะครับมีทั้งเรือ มีเยอะนะครับ ร้านหยกเท่านั้นครับส่วนใหญ่รูปปลามังกร มีรูปเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เป็นชุดก็มีครับมีงาช้างพร้อม โอ้ทางโน้นใหญ่มากครับ เราคงจะไม่เดินไปนะครับมาดูคล้ายๆกันนะครับ เพราะศิลปะการแกะเราดูที่ฝีมือการแกะครับสุดยอดมีชิ้นงานในตู้โชว์ด้วยนะครับ เป็นรูปคงจะราคาสูงนะครับ หรืออาจจะเป็นหยกแท้ๆที่หายากนะครับ เป็นรูปพระพุทธเจ้า นี่ตู้โชว์นะครับ เป็นรูปปลามังกรนะครับ เสร็จแล้วก็มีหยกจำหน่ายนะครับเป็นรูปสร้อยคอ สร้อยคอหยก เป็นรูปสร้อยเป็นส่วนใหญ่นะครับ หรือจะเป็นกำไลเล็กๆก็มีนะครับต่างหูก็มีนะครับขึ้นอยู่ว่าท่านต้องการที่จะ ใช้บริการ ในรูปแบบอะไรนะครับ ราคาก็ เป็นดองนะครับ1 บาทเท่ากับ600 ดอง โดยประมาณนะครับ แล้วก็พามาชมฝีไม้ลายมือการแกะ สลักหินอ่อนนะครับ ซึ่งวิจิตรการตาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ชิ้นนี้สีสวยแกะเป็นรูปปลา ราคาคงจะสูงพอสมควรนะครับ เป็นรูปวงกลมเป็นรูปชาวบ้านพื้นบ้านนะครับ เป็นรูปที่มาของสินแร่ ต่างๆนะครับ เพื่อมาแกะส่วนใหญ่เป็นหยกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับถูกใจก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับอันนี้เราจะพามาชม แกะสลัก หินอ่อนนะครับ ฝีมือของชาวเวียดนามถือว่าเป็นสุดยอด ในการแกะสลัก นะครับ เดี๋ยวดูผลงานก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ มีค่อนข้างจะเยอะ ครับมีหลายอย่างนะครับมีทั้งสิงโต สิงโตหินนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ หินอ่อน เป็นหยกนะครับ แล้วก็ช้างนะครับ มาทั้งหมดครับข้างในมีร้านขายอาหารมีช้าง มี หลายอย่างครับ สิงโตหิน มีพระพุทธเจ้านะครับ มีสิงโตหิน มี รูปเปลือยเด็กผู้หญิงนะครับ มีรูปเปลือยเด็กผู้หญิงจากหินอ่อนนะครับ เป็นแกะสลักร่วมสมัยครับ มี รูปร่าง เป็นรูปปีก
Tay bây giờ
เป็นรูป หญิงแบก คนทอน้ำนะครับ เป็นรูปช้าง เป็นรูปสิงโตหิน นะครับ ติดตามมาเป็นรูปสิงโตหิน หยก เป็นรูปผู้หญิงนะครับ ค่อนข้างจะสวยงาม
Đúng rồi, 03263 4823 99.
เป็นรูปหญิงเปลือยนะครับนั่งบนหิน เป็นรูปสัญลักษณ์เป็นรูปศิลปะนะครับ ค่อนข้างสวยงามเป็นรูปเทพเจ้าของจีน รูปเซียนนะครับ รูปเซียน ครับเป็นรูปเซียนนะครับรูปเซียนมีพระเจ้าอยู่กลางอก เป็นรูปเซียนนี่เกิด แกะสลักจากหินอ่อนนะครับ หรือหยก อันนี้เกิดขึ้นหินอ่อนส่วนใหญ่นะครับ เพราะเวียดนามนี่มีหินอ่อนถึง5ภูเขาถึง5ลูกเป็นรูปมังกรนะ
Sao em thuyết trình được?
เราจะพาไปดูที่โน้นก่อนนะครับ ก็เป็นรูปช้างตัวใหญ่ รูปพระนะครับฝีมือ อันนี้สวยงามจริงเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า โอ้จะแกะได้สวยสดงดงามนะครับ รูปพระพุทธรูป เป็นรูปเซียนนะครับ ที่ขนาดองค์ใหญ่นะครับ เป็น ตันนะครับ เดี๋ยวจะพาดูชมฝีมือครับของช่าง ผลงาน มีหลายแบบหลายแนว เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ก็มีนะครับ เป็นรูปเศียร เป็นสัตว์ เขาวางจำหน่ายนะครับ เป็นบุคคลสำคัญก็มีนะครับ เป็นศิลปะ มีดนตรี มีโลกให้จินตนาการ มีพระสังคำตังด้วยนะครับ สวยสดงดงามมี นารายณ์ สี พระพรหมสีหน้านะครับ โอ้เยอะแยะนะครับมีศิลปะ ชายหญิงกอดกันแสดงความรักนะครับ ดูแล้วได้อารมณ์ครับ ได้ หลากหลายอารมณ์ ความรู้สึกนะครับ เป็นรูปอินเดียแดงก็มีนะครับ เป็นรูปเทพเจ้าหรือเซียนนะครับ นี่เราเรียกว่าหมู่บ้านแกะสลักหินอ่อนนะครับค่อนข้างจะเยอะจริงๆนะครับ อ่อนนะครับ สามารถเป็นสัญลักษณ์ได้เลยนะครับ เป็นรูปชายหญิงส่วนใหญ่ก็เป็นชายหญิงแสดงความรักกันนะครับ ครับจากหินเป็นก้อนๆนะครับ สามารถ นำมาแกะสลัก เจียระไนนะครับ ออกมาเป็นรูปต่างๆ ค่อนข้างจะสวยสดงดงามจริงเลยครับ เป็นจินตนาการ นะครับ แล้วจึงแกะออกมา บางภาพความรู้สึกนะครับ ที่ดีมากเป็นแม่กับลูกก็มีนะครับอย่างเช่นภาพนี้นะครับ เป็นรูป ครับ พระเจ้านั่งสมาธิ พระพุทธเจ้าปรางห้ามญาติก็มีนะครับ เป็นรูปสิงโตหินก็มีนะครับ เป็นรูปเต่าก็มีนะครับ เป็นรูป โตหินตัวใหญ่ก็มี เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมก็เยอะนะครับ มีรูปปลาโลมาก็มี นะครับ เป็นรูปไก่ก็มีนะครับ โอ้เป็นสัตว์ชนิดทุกชนิดเลยครับเนี่ยมีหมาก็มี ส่วนใหญ่ก็เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมทรงปรางต่างๆนะครับ รวมทั้งเศียรของจีนด้วย เจ้าแม่กวนอิมทรงปรางประธานต่างๆด้านนี้เลยครับ ดูแล้ว เหมือน มีชีวิตเลยนะครับ นี่เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทางด้านนี้นะครับก็เป็นรูปของ สตรี คงจะเป็นสตรี ชนเผ่าต่างๆในเวียดนามนะครับ มีรูปพญาอินทรี เป็นรูปผู้หญิงถอดเสื้อนะครับ มีรูปอาดัมกับอีฟนะครับ มีรูปปลาโลมามีรูปผู้หญิงนะครับ ถือน้ำ เป็นรูป แกะสลักผู้หญิงนะครับเป็นส่วนใหญ่ผู้หญิงเปลือยนะครับ ทำให้เห็นสรีระร่างกายอันสวยงามของผู้หญิงนะครับ ในท่าต่างๆซึ่งสวยงามมากนะครับ อันนี้คงจะเป็นของสไตล์ฝรั่งเศสนะครับชอบสไตล์แบบนี้นะครับ เป็นรูปที่น่าดูยิ่งนะครับสวยสดงดงาม ต้องยอมรับนะครับการจินตนาการของคนที่แกะสลัก ให้หินมีชีวิตชีวาเหมือนคนจริงนะครับดูแล้วให้ความรู้สึกที่ดีนะครับ